สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วันครับ วันนี้นี่มีประเด็นต่อเนื่องจากที่เดริล โมรีนะครับประธานของทีม เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นั้นเหมือนอยากจะลองของแล้วก็งัดข้อกับเจมส์ ฮาร์เดน เพราะว่าบอกว่าจะไม่มีการเทรด ตัวเขาไปที่อื่น แล้วก็จะบีบให้เข้า training camp ที่จะเปิดขึ้นในเดือนหน้า ซึ่งล่าสุดเนี่ยฮาร์เดนเองก็ไปทำกิจกรรมกับทาง Adidas ที่ประเทศจีนนะครับ แล้วเขาขึ้นมาพูดบนเวที ซึ่งถือได้ว่าแรงเหมือนกัน คือเขาด่าดาริล โมรีว่าเป็นคนโกหก ผมจะไม่มีวันอยู่องค์กรเดียวกับมัน ที่ อย่างเด็ดขาดอะไรทำนองนี้ ซึ่งเขาพูดย้ำแบบนี้สองหนด้วยกัน พอประกาศแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการไม่เผาผีกันนะครับ แล้วทำให้ แอล เอ Clipper ซึ่งตกเป็นข่าวว่าฮาร์เดนอยากไปอยู่ด้วยเนี่ย ก็คงจะ ยิ้มหวานแหละรอตีขิมดูสถานการณ์ ความวุ่นวายภายในซิกเซอร์ว่ามันจะออกมาอย่างไง แหล่งข่าวนี้บอกว่าเอเจนต์ฮาร์เดนเนี่ยก็พยายามเตือนแล้วนะครับว่า อย่าพูดแบบนี้ใส่มอรี่บนเวที แต่มันก็ไม่สำเร็จ ฟากมอรี่เองแหล่งข่าวเขาก็บอกว่าก็ไม่นึกเหมือนกันนะว่าฮาร์เดนนั้นจะ กล้าที่จะด่าใส่เขาซึ่งเป็นผู้บริหารทีมออกมาแบบนี้ เป้าหมายของฮาร์เดนนี่ก็คือจะทำให้ซิกเซอร์นั้นเหมือนกับว่าเหลืออด แล้วก็สุดท้ายนั้นก็คิดว่าจะเก็บเขาเอาไว้ไม่ได้ เหตุที่ฮาร์เดนนั้นเดือดมาตั้งแต่แรกนี่ก็เป็นเพราะว่า เขาไปเข้าใจว่าซิกเซอร์นั้นจะเซ็นสัญญาระยะยาวด้วยนะครับ แต่พอมันไม่มีการยื่นข้อเสนอให้เนี่ยฮาร์เดนก็เลยใช้สิทธิ์ของตัวเองที่เหลือสัญญาปีสุดท้าย รับ สามสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญไปก่อน แล้วก็บอกให้ทีมนั้นเทรดเขาออกไป แม้แต่เรื่องนี้คารีเออร์วิงซึ่งเคยมีข่าวว่าไม่ถูกกับฮาร์เดนตอนที่อยู่บรุกลินเนตส์เมื่อ สอง ปีก่อนนะยังทวีต สนับสนุนอดีตเพื่อนร่วมทีมเลย เพราะว่าเอเดน วอร์นารอฟสกี้ซึ่งเป็นสื่อตัวท็อปของ อี เอส พี เอ็น นะครับเขาก็ทวีตใช้คำว่าฮาร์เดนไม่พอใจ เออร์วิงก็เลยเข้าไปถามกลับว่า ฮาร์เดนสมควรไม่พอใจไหมล่ะ ในเมื่อประวัติเก่าของมอรี่เองเนี่ยก็เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ไม่โปร่งใส ตลอดการเจรจาสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาคริสพอลเองนะครับซึ่งเป็นการ์ดระดับอนาคต Hall of Fame ก็เคยด่ามอรี่ว่าเป็นคนโกหกเหมือนกัน เขาบอกกับผมเมื่อ สองสาม วันก่อนหน้าที่จะเทรดว่าผมจะไม่โดนเทรดไปอยู่กับ Thunder นั่นก็คือสิ่งที่พอลเองให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อ สาม ปีที่แล้ว นอกจากทางฮาร์เดนด่าแล้วก็คงทำอะไรไม่ได้มากเหมือนกันนะครับ เพราะมันมีข้อตกลงเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันที่สหภาพผู้เล่นคุยเอาไว้กับ เอ็น บี เอ มันมีเงื่อนไขหนึ่งบอกเอาไว้นะครับว่า ผู้เล่นเนี่ยถ้า hold out เกิน สามสิบ วันแรกของฤดูกาล ไอ้เครดิต season นะมันก็จะไม่นับ ก็ต้องไปนับใหม่ในปีหน้าพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเป็น free agent ได้ แต่ถามว่ามันเป็นผลดีกับทางฝั่งซิกเซอร์หรือเปล่า มันก็ไม่เป็นผลดี เพราะว่าไอ้เงินตัวเลขเนี่ยมันก็ยังคาอยู่ แล้วแถมยังต้องเก็บปัญหาคาราคาซังแบบนี้เอาไว้อีกเป็นปี ในกรณีของเบนซิมมอนเนี่ย ซึ่งเคยเกิดเรื่องกับทีมซิกเซอร์มาก่อนหน้า มันไม่สามารถใช้ข้อตกลงนี้ได้ เพราะว่า ทางซิมมอนนั้นเหลือสัญญาอีกตอนที่เกิดเรื่อง สี่ ปีนะครับ ก็ยังไงเนี่ยคู่นี้ ทั้ง ซิกเซอร์ซึ่งนำโดยมอรี่นี่แหละ กับฮาร์เดนก็คงต้องเจรจาประนีประนอมกัน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าฮาร์เดนนั้นดันไปไม่เชื่อฟังเอเจนต์ก่อน แล้วออกมาพูดแบบนี้มันจะกลายเป็นทำให้การเจรจามันยากขึ้นหรือไม่เนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันนะครับ นั่นเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่ง ครับ